สวัสดีนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนทุกคน ในแต่ละวันนักเรียนได้รับข้อมูลต่างๆมากมาย ตั้งแต่นักเรียนลืมตาตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวัน และนักเรียนรู้ไหมครับว่า ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นแบ่งออกเป็นกี่ประเภท วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน ข้อมูลประเภทแรกนะครับคือข้อมูลตัวอักขระหรือข้อมูลตัวอักษรนั่นเองนะครับ จะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เป็นตัวอักษรทั้งภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ ได้แก่ชื่อ นามสกุล หรือชื่อโรงเรียนนะครับ นอกจากนี้ยังรวมถึงตัวเลขที่ไม่สามารถนำมาใช้ในการคำนวณได้ เช่น ป้ายทะเบียนรถ บัตรประชาชน บ้านเลขที่ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เราไม่ใช้ในการคำนวณจะถูกจัดเป็นตัวเลขประเภทตัวอักษรนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวเลขก็ตาม ข้อมูลประเภทที่สองนะครับคือข้อมูลตัวเลข ข้อมูลตัวเลขนี้คือข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวเลขตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้าที่เราสามารถนำมาใช้ในการคำนวณได้นะครับ เช่น ราคาสินค้า คะแนนสอบในรายวิชาต่างๆ น้ำหนัก ส่วนสูง ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เราสามารถนำมาใช้ในการคำนวณได้นะครับ ต่อไปเป็นประเภทข้อมูลภาพ ข้อมูลภาพในที่นี้นะครับ เราหมายถึงทั้งภาพนิ่งที่เกิดจากการถ่ายภาพ วาดรูป และภาพเคลื่อนไหวที่เราเห็นในรูปแบบคลิปวิดีโอ ภาพยนตร์ หรือว่าเกมที่นักเรียนได้เล่นอยู่นะครับ เราก็ถือว่าเป็นข้อมูลภาพเช่นเดียวกันนะครับ ข้อมูลประเภทต่อมาคือข้อมูลเสียงนะครับ ข้อมูลเสียงคือข้อมูลที่เกิดจากการได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนพูด เสียงสัตว์ร้อง หรือเสียงจากปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ เช่นเสียงฟ้าร้อง เสียงลมพัด หรือเสียงอุปกรณ์ต่างๆตกนะครับ ตลอดจนเสียงที่มาจากการดูหนัง ฟังเพลง ร้องเพลง เสียงพวกนี้นะครับ คือข้อมูลเสียงทั้งสิ้นนะครับ ข้อมูลประเภทสุดท้ายนะครับ เราเรียกกันว่าข้อมูลอื่นๆ ข้อมูลอื่นๆก็คือข้อมูลที่นอกเหนือจากสี่ประเภทที่เราได้กล่าวมาแล้วนะครับ อย่างเช่น ข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรสชาติ ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ ซึ่งข้อมูลประเภทนี้ครับ เป็นประเภทที่ไม่ได้ถูกจัดอยู่ในสี่ประเภทแรกที่เรากล่าวมา ไม่ได้เป็นทั้งข้อมูลอักขระ ไม่ได้เป็นทั้งข้อมูลตัวเลข ไม่ได้เป็นทั้งข้อมูลภาพ และไม่ได้เป็นข้อมูลเสียง เราจะถูกจัดอยู่ในข้อมูลอื่นๆทั้งหมดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กับการแยกประเภทของข้อมูลที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันในแต่ละวัน เราถูกจัดออกเป็นหมวดหมู่ใหญ่ๆทั้งหมด ห้า หมวดหมู่อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะครับ ให้นักเรียนได้ทบทวนและฝึกฝนทำความเข้าใจว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนรู้มากน้อยเพียงใดครับ หวังว่าจะไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียน ใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปแล้วส่งไว้ในอัลบั้มของวิชาเทคโนโลยีได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ